มาแล้วค่ะสำหรับคลิกหนึ่งร้อยสิบนะคะ ตัวปี สองพันแปด นะคะ คันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับขี่ง่ายสะดวกสบายนะคะ สามารถใช้งานได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็ยังมาพร้อมกับตัวคอมไบเบรกนะคะ ที่ช่วยกระจายแรงเบรกทั้งล้อหน้าและล้อหลังนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ ราคาไม่แรงนะคะ แนะนำคันนี้เลยค่ะสำหรับคลิกคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ก่อนรับรถนะคะ เรามีการตรวจเช็คระบบเครื่องระบบไฟเปลี่ยนถ่ายของเหลวทั้งหมดนะคะ ให้พร้อมใช้งานเลยค่ะ อีกทั้งนะคะก็ยังมีการรับประกันหลังการขายให้ลูกค้าด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถใช้งานได้อย่างสบายใจเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เราก็มีบริการจัดส่งทั่วประเทศเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ลูกค้าสามารถทักเพจร้านว่าไลน์ร้านเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถวันนี้นะคะ รับของแถมสุดคุ้มไปเลยนะคะ น้ำมันเต็มถังนะคะ หมวกกันน็อกหนึ่งใบนะคะ แล้วก็สามารถเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าได้หนึ่งชิ้นเลยนะคะ ก็จะมีทั้งพัดลมนะคะหม้อหุงข้าวเตาปิ้งย่างหรือลำโพงบลูทูธค่ะ โปรโมชั่นนี้นะคะ คุ้มสุดๆเลยค่ะ ลูกค้าอย่ารอช้านะคะ